สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTORGAMERนะครับ และนี่คือเกม nine yin วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเรื่องการสืบสำนัก การสืบสำนักในปี สองพันยี่สิบห้า สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการสืบข่าวเพียงแค่ข่าวเดียว เราก็สามารถจบ quest ได้แล้ว ผมบอกเลยนะครับว่าทำง่ายมากๆ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปดูเงื่อนไขในการเข้าร่วมกิจกรรมก่อน ให้เรากดตัว N ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกที่สำนัก แล้วก็เลือกที่สายสืบของสำนัก ตรงนี้จะบอกรายละเอียดทุกอย่างสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ เงื่อนไขของการสืบสำนัก ผู้เล่นต้องหลุดจากสภาพมือใหม่ปกป้อง และสามารถเปิดโหมดยุทธจักรได้ สอง ต้องเลือกเข้าร่วมในฉากสำนักที่ต้องการไปสืบ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมจะไปทำให้ดูนะครับ ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือถ้าเราจะไปสืบสำนักไหน เราต้องเดินทางไปเอ่อแมปสำนักนั้น แล้วก็กดเข้าร่วมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ สาม ห้ามสืบสำนักตัวเองหรือสำนักที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้ผมสังกัดสำนักสลาลมนะครับ ผมไม่สามารถสืบสลาลมได้ รวมไปถึงสำนักที่เป็นพันธมิตรกับสลาลม ผมก็ไม่สามารถสืบได้เช่นกัน อย่างเบญจพิษนะครับ ห้ามเข้าร่วมกิจกรรมยุทธจักรแย่งชิงสองกิจกรรมพร้อมกัน หมายความว่าไม่สามารถทำกิจกรรมซ้อนกันได้ อย่างเช่น ถ้าเราทำสืบสำนักอยู่ แล้วเราจะไปรำถ่ายทอดอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้ ต้องทำสืบสำนักให้เสร็จก่อน ถึงจะไปรำถ่ายทอดได้นะครับ ของรางวัลก็คือ ยาอีกา ยาดวงประทีป เศษเงิน แล้วก็ค่าประสบการณ์ พวกนี้เป็นของจิ๊บจ้อยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมาก สิ่งที่ต้องสนใจและโฟกัสกับมันเลยคือหลักฐานเกียรติยศสำนัก หรือป้ายทอง ผมบอกแล้วนะครับว่าการสืบสำนักนะครับ หนึ่งครั้งจะได้สองป้ายทอง ทำได้สูงสุด ห้า ครั้ง หมายความว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้ป้ายทองเนี่ยทั้งหมด สิบ ป้าย อาทิตย์หนึ่งมี เจ็ด วัน เท่ากับว่าถ้าทำทุกวันแล้วเราจะได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ป้าย ซึ่งได้เยอะมากนะครับ แต่ยังสามารถได้ได้มากขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ ด้วยการมารับ quest ที่เจ้าสำนักนะครับ เจ้าสำนักทุกสำนักจะมี quest สืบนะครับ รายสัปดาห์เนาะ รับให้เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ผมรับมาแล้วนะครับ มันชื่อว่า quest การแข่งขันด้านข้อมูลนะครับ วงเล็บสำนักสลาลม ใครอยู่บูตึง มันก็จะวงเล็บบูตึง งอใบคุณหลุนเทียนซานกยาจก หมู่ตึกบัณฑิตว่ากันไปเนาะ ซึ่งไอ้ quest นี้มันเป็น quest รายสัปดาห์นะครับ ให้เวลา เจ็ด วัน ก็คือให้เราไปสืบสำนักมาทั้งหมด ห้า สำนักนะครับ ถ้าเราสืบครบนะครับเราจะได้ป้ายทองถึงเจ็ดสิบป้าย บวกของเก่าอีกเจ็ดสิบป้ายเท่ากับว่าในหนึ่งอาทิตย์นะครับใครที่สืบสำนักไม่ขาดเลยเราจะได้ป้ายทองถึงหนึ่งร้อยสี่สิบป้ายต่อหนึ่งอาทิตย์ โอ้โหได้เป็นร้อยนะด้วยบอกเลยว่าโอ้โหงานนี้การหาป้ายทองจะไม่ยากอีกต่อไปแล้วนะครับ แน่นอนว่าการรับ quest จากเจ้าสำนักนะครับมันจะมีอีกหนึ่ง item ชื่อว่าคำสั่งสอดแนมสำนักหรือป้ายวาร์ป ตรงนี้เขาก็จะให้เรามาด้วยยี่สิบอันนะครับอย่างที่ผมเอ่อบอกไปนะครับว่าการไปสืบสำนักเนี่ยมันเดินทางไปได้ถึงสองวิธีเลยคือหนึ่งนะครับคือการไปคุยกับเจ้าสำนักนะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยพาเราวาร์ปไปสำนักที่เราจะไปสืบ ซึ่งมันจะหักป้ายวาร์ปหนึ่งอันต่อหนึ่งที่ซึ่งเขาให้มาทั้งหมดยี่สิบอันนะครับก็คือพอดี quest เนาะ สอง สองก็คือ เราต้องเดินทางไป ในฉากสำนักที่เราจะไปสืบนะครับ ถ้าเราไปสืบสกุลถังใช่ไหมก็ต้องเดินทางไปฉากที่สกุลถังอยู่แล้วกดเข้าร่วมอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะครับสองอย่างเลยนะครับก็คือหนึ่ง ให้เจ้าสำนักพาวาร์ปนะครับสองเดินทางไป ฉากสำนักที่เราจะไปสืบแล้วกดเข้าร่วม โอเคไหม อ่ะโอเค ตอนนี้ quest อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับผมทำไปแล้วหนึ่งครั้ง นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมลืมบอกไป การสืบสำนักนะครับมันจะได้ค่าชีวาด้วยนะครับตรงนี้นะ การสืบสำนักหนึ่งครั้งจะได้ค่าชีวาทั้งหมดห้าแต้มทำครบห้าครั้งถ้ากับว่าเราจะได้ค่าชีวาทั้งหมดยี่สิบห้าแต้มถือว่าได้เยอะนะ เออได้เยอะกว่าลำอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรสืบสำนักทุกวันนะครับ โอเค เมื่อทุกอย่างเงื่อนไขลงตัวพร้อมหมดแล้วรับ quest เรียบร้อยนะครับถึงเวลาที่ต้องไปสืบแล้ว เดี๋ยวผมจะไปสืบสกุลถังให้ดูนะครับด้วยการเดินทางวิธีที่หนึ่ง ก็คือให้เจ้าสำนักพาวาร์ปไป อ่ะกดคุยตรงนี้เข้าพบเจ้าหุบเขา และเขาก็จะมีให้เลือกว่าเจ้าหุบเขาข้าอยากไปสอดแนมสำนักก็ให้กดเลือกขึ้นไป ตรงนี้จะมีสำนักให้เราสอดแนมทั้งหมดสิบสำนักนะครับดู quest ให้ดีนะเออเพราะว่าเรารับ quest มาแล้วถูกไหม quest ไอไอ quest รายสัปดาห์ ดู quest ให้ดีว่า quest ให้เราไปสำนักไหนนะครับอ่ะ ของผมเนี่ย มันบอกว่าสกุลถังใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมไปสกุลถังนะครับ ไปเลยนะ มันก็จะหักป้ายสำนักเอ่อสอดแนมเราไปหนึ่งอันนะครับ เนี่ยเห็นปะหักไปหนึ่งชิ้น ไอ้ป้ายวาร์ปก็จะเหลือทั้งหมด สิบเก้า อัน จริงไหมจริงนะครับนี่เห็นปะ มาถึงตรงนี้ยังไม่สามารถสืบได้นะทุกคน นะครับ ยังไม่สามารถสืบได้ เราต้องคุยกับผู้ติดต่อสายสืบก่อน ทุกสำนักนะครับ ที่วาร์ปมาจากเจ้าสำนักจะต้องคุยกับผู้ติดต่อสายสืบทุกครั้ง นะครับไม่ว่าจะไปสืบบูตึง ง้อไบกระยาจกนะครับ หรือสืบหมู่ตึกบัณฑิตองครักษ์เสื้อแพรหรือแม้กระทั่งสลาลมเองนะครับ ถ้าใครที่วาร์ปมาจากเจ้าสำนักนะครับ เราต้องคุยกับผู้ติดต่อสายสืบด้วยนะ อ่ะ ผู้ติดต่อสายสืบก็จะมีให้เลือกว่าค้นหาสำนักสกุลถังก็กดไปเลย โอเคครับหลังจากที่เราคุยกับผู้ติดต่อสายสืบเขาก็จะพาเราวาร์ปมาบริเวณภายในสกุลถัง นะครับพร้อมกับ skill สาม skill ที่เราสามารถใช้ในการลวงข้อมูลหรือขโมยข้อมูลมาได้ มาเริ่มที่ skill แรกก่อนนะครับก็คือสองมือว่างเปล่าตัวนี้นะครับถ้าเราใช้กับ เอ็น พี ซี ที่มีข่าวสาร เรามีโอกาสได้รับหนึ่งข่าวนะครับผมจาก เอ็น พี ซี ตัวนั้นแต่ถ้าล้มเหลว ค่าเปิดเผยเราก็จะขึ้นมา ยี่สิบ จุดนะครับ พยายามนะครับอย่าให้ค่าเปิดเผยเนี่ยมันเต็มร้อยเพราะว่าถ้าค่าเปิดเผยเต็มร้อยเมื่อไหร่นะครับเราสามารถโดนคนในสำนักที่เรามาสืบเนี่ยกระทืบได้นะครับพูดง่ายๆคือมันตีเราได้อะเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระมัดระวังนะครับ สองคือการโจมตีด้านหลัง skill นี้นะครับเป็น skill ที่ถ้าเราใช้กับ เอ็น พี ซี ที่มีข่าวสารเรามีโอกาสได้รับข้อมูลนะครับหรือข่าวสารมาทั้งหมดสามข่าว นะครับแต่ถ้าล้มเหลวเนี่ยค่าเปิดเผยเนี่ยจะเต็มร้อยเลยนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้นะผมบอกก่อน และถ้าเราเอาโจมตีด้านหลังเนี่ยไปใช้กับพวกลูกศิษย์ลาดตระเวนหรือ เอ็น พี ซี ลาดตระเวนนะครับเรามีโอกาสได้รับป้ายเออได้รับป้ายลาดตระเวนของพวกนั้นมาด้วยซึ่งป้ายเนี่ยสามารถเอาไป หักค่าเปิดเผยได้ สมมติว่าเรามีค่าเปิดเผยอยู่ประมาณสี่สิบใช่ไหม แล้วเราใช้โจมตีด้านหลังกับลูกศิษย์ลาดตระเวนได้ป้ายป้ายลาดตระเวนมากดใช้ป้ายนั้นปุ๊บค่าเปิดเผยสี่สิบมันจะหายไปเลยนะครับ สามก็คือตั๊กแตนบินถามทางอันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ มันเป็น skill ที่เราต้องใช้ยา นะครับจริงๆอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราใช้กับ เอ็น พี ซี ที่มีข่าวสารเราก็จะได้ข่าวสารมาทั้งหมดสามข่าวเนาะ แน่นอนว่า เอ่อมีโอกาสได้ไข่เคสนะครับไข่เคสก็คือเศษวิชาของสำนักที่เราไปสืบมานั่นแหละ แต่มันก็มีโอกาสน้อยนะครับผมบอกเลยนะ ถ้าทำไม่สำเร็จนะครับค่าเปิดเผยจะเพิ่มขึ้นห้าสิบจุด พูดง่ายๆสรุปเลยนะครับใช้แค่ skill หนึ่งก็พอแล้วนะครับเพราะว่าเราอ่ะจะสืบเพียงแค่ข่าวเดียว ไม่จำเป็นต้องสืบครบสิบข่าวแบบนี้นะเห็นปะ สืบแค่ข่าวเดียวพอนะครับแล้วเราก็ค่อยกลับสำนักไปส่ง quest นะครับเราเน้นความเร็วแล้วก็เน้นเอาป้ายทองนะครับ สืบหนึ่งข่าวกับสืบสิบข่าวนะครับไม่ต่างกัน ต่างกันแค่ว่าจะได้ยาอีกายาโดปทีปนะครับมากขึ้นหน่อย ส่วนป้ายทองเนี่ยได้สองป้ายเท่าเดิมนะต่อหนึ่ง quest เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรเราจะสืบเยอะใช่ไหม สืบแค่ข่าวเดียวนะครับ โอเคพูดแล้วเราก็ไปทำให้ดูนะครับ อันนี้ศิษย์ลาดตระเวนเนี่ยไม่สามารถลวงข่าวจากเขาได้นะครับ ลูกศิษย์ลูกศิษย์เฝ้ายามก็ทำไม่ได้ เราต้องหาเอ่อ ไอ้ลูกศิษย์ที่มีข่าวสาร มันจะมีชื่อบนหัวอยู่ อ่านี่ไงศิษย์ส่งข่าวสกุลถังคนนี้เราสามารถลงข้อมูลได้ วิธีการคือกดคลิกที่ตัวเขาให้มีไอคอนตรงนี้ด้านบนนะครับแล้วกด skill หนึ่ง ปึ๊บอ้าวการใช้ล้มเหลว ชิบหายแล้ว ล้มเหลวปุ๊บนะครับไม่ได้ข่าวไม่พอนะค่าเปิดเผยเพิ่มยี่สิบจุดนะครับ skill cooldown หนึ่งนาทีรอก่อน ตรงนี้เพื่อนๆอย่าใจร้อนนะ หลายคนบอกว่าเฮ้ย skill หนึ่งไม่ติดกด skill สองสิโจมตีด้านหลังผมบอกเลยนะครับว่าไอ้โจมตีด้านหลังเนี่ยโอกาสใช้อะใช้ติดอะมันน้อย นะครับถ้าใช้ไม่ติดเราจะโดนตึงร่างหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็ค่าเปิดเผยเนี่ยเต็มร้อย ไอ้พวกเนี้ยที่ยืนอยู่เนี่ยมันสามารถวิ่งมากระทืบเราได้นะต้องระมัดระวังนะครับ โอเคเดี๋ยวเรารอให้ skill หนึ่งมา cooldown ก่อน ปกตินะครับผมจะไม่ค่อยล้มเหลวนะ <laughs> พอมาอัดคลิปทีไรล้มเหลวทุกทีเลย นิดเดียวนะครับทุกคน อ่ะแป๊บหนึ่งนะ วันนี้มาทำคลิปสืบสำนักที่หลายๆคนถามมาผมอาจจะพูดไปลิ้นพันกันไปต้องขออภัยนะครับ อ่ะได้แล้วใช่ไหม กดเออนี่ไงได้แล้วครับหนึ่งข่าว อ่าถ้าทำสำเร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วไปไหนต่อกลับสำนักครับผม จะอยู่ทำไมใช่ไหม กลับสำนักเลยนะครับวิธีการกลับสำนักก็ง่ายมากนะครับสามารถใช้ตัดขาดชีพจรก็ได้นะครับหรือเราจะใช้ปานมารขวางกั้นอันนี้เป็น skill ที่เราไปแลกมานะเออสามารถแลกจากตรงนี้ได้ แลกจากตรงนี้ เอ่อมันชื่อว่าอะไรนะ เอ่อผมจำชื่อไม่ได้ skill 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 item ตำราอ่ะยุทธโอบล้อมใจมารนะครับ skill นี้นะครับ มันสามารถที่จะลดเลือดตัวเองไปเรื่อยๆได้นะ สามารถใช้แต้มตรงนี้แลกได้นะครับ ปานมาขวางกั้น ส่วนตัดขาดชีพจรสามารถไปซื้อที่ชูโจนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันช้า สามารถกระโดดฆ่าตัวตายได้เลยครับ เออ กระโดดฆ่าตัวตายเร็วกว่านะครับ ตัดขาดชีพจรถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่ค่อยใช้นะ <laughs> อ่ะ นี่วิธีที่ผมใช้บ่อยๆก็คือการโดดน้ำฆ่าตัวตาย รอให้หมดลมหายใจก่อนนะครับ เห็นไหม สืบแค่ข่าวเดียวก็พอครับ ก็จบ quest แล้วนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ห้าครั้ง สบายๆ ใช้เวลาประมาณ สิบ กว่านาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องสืบถึง สิบ ข่าว บางทีสืบ สิบ ข่าวเนี่ยมันเยอะไป มันใช้เวลานานนะ ผมบอกก่อนนะครับ เห็นไหมง่ายไหม อ่าเลื่อนเราหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็กลับเมืองสิครับ เออ กลับสลาลมเรา เพื่อที่ว่าจะต้องไปส่งข่าวถูกไหม ไปสืบข่าวมาแล้วต้องเอาไปส่งนะครับ แล้วเราก็จะได้พวกหญ้าอีกา ยาดวงประทีปเศษเงินค่าประสบการณ์ แล้วก็ป้ายทองนะครับ หนึ่ง quest ได้ป้ายทองสองป้ายนะครับ การที่เราจะไปส่งข่าวนะครับ มันจะมีไอคอนในแผนที่ด้วยนะ ใช้ชื่อว่าสอดแนมยุทธจักรตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นไหม นี่ตรงนี้เลย ทุกสำนักมีเหมือนกันหมดนะ ก็คลิกไปเลยครับ มันก็จะวิ่งไปนะครับ โอเค วิ่งไปแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง แต่ว่ารอบที่สองที่ทำให้ดูก็จะเดินทางไปสกุลถังนะครับ แล้วก็ไปกดเข้าร่วม คือต้องอย่างที่ผมพูดไปอ่ะว่าการไปสืบเนี่ยมันเดินเดินทางไปได้สองวิธีนะครับ จะไปด้วยเอ่อเจ้าสำนักภาวะก็ได้ หรือว่าเราจะเดินทางไปเองก็ได้ เลือกเอาตามความเหมาะสม อ่ะ นี่ นี่คือ เอ็น พี ซี นะครับ ที่เราต้องส่งข่าวเนาะ เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วนะ มาตรวจดูค่าชีวาหน่อย เมื่อกี้ผมทำสืบสำนักเสร็จไปหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นเป็นเลขสองนะครับ ทำได้สูงสุดห้ารอบนะ ตอนนี้ผมเหลืออีกสามรอบนะครับ โอเค แต่ว่าพอด้วยพอด้วยว่าเรามาอัดคลิปใช่ไหม ผมคงทำไม่ครบห้าหรอก ก็แค่ทำให้ดูสองรอบ รอบที่เราไปกับเจ้าสำนักนะครับ ก็เสร็จไปเมื่อกี้นี้ ส่วนรอบนี้ผมจะเดินทางไปสกุลถังด้วยตัวเองนะครับ วิธีการเดินทางไปสกุลถังก็ค่อนข้างง่ายนะครับ เดินทางผ่านเต๊ะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดว่าจะเป็นเตะลงเลเวลหนึ่งนะ เออขอดูก่อน ค่ายพยัคฆ์เป่าตู้ไม่ใช่เทียนป๋อ เดี๋ยวก่อนนะ น่าจะเป็นเทียนป๋อนะ <laughs> เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ เพื่อเพื่อที่ว่าจะเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่โอเคค่ายเทียนป๋อมันอยู่ตรงสกุลถังเอออ่ะก็ว้าไปเลย เช็คให้ดีนะเว้ย <laughs> ไปผิดนี่เดินทางไกลเลยนะเอออ่ะมาถึงแล้วนะครับ ให้เรากดตัว N ขึ้นมาครับเลือกที่สำนักแล้วก็เลือกที่สายสืบของสำนักนะครับ เขาบอกว่าเอ่อต้องเข้าร่วมในฉากที่สำนักที่ต้องการไปสืบนะครับผมต้องการสืบสกุลถังถูกไหมอ่ะผมก็มาแมปที่มีสกุลถังแล้ว นี่สกุลถังอยู่ด้านบนถูกปะเทียนปออยู่ข้างล่างนะครับครบตามเงื่อนไขแล้วทำไงต่อกดเข้าร่วมไปเลยครับเห็นตรงนี้ปะกดไปเลยอ่ามันจะต่างจากเจ้าสำนักพาเรามาถ้าเจ้าสำนักพาเรามาเนี่ยเราต้องคุยกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะผู้ผู้ติดตามสายสืบอะเออใช่ไหมวะผมก็จำชื่อไม่ได้แต่มันต้องคุยกับ เอ พี ซี ก่อนนะครับไม่งั้นมันจะไม่พาเราวาร์ปเข้ามาข้างในแต่ว่าถ้าเราเดินทางมาใน map เนี่ยใน map ที่ที่สำนักที่จะสืบอยู่เนี่ยครับสามารถที่จะกดเข้าร่วมได้เลยนะครับมันมี cooldown ด้วยมั้งผมไม่แน่ใจว่ามัน cooldown กี่นาทีนะใครจะมาก็มานะครับแต่โดยส่วนตัวผมจะมากับเจ้าสำนักมากกว่าแต่ว่าเพราะว่าอันนี้ทำคลิปเนาะก็เลยเอ่อก็เลยมาทำให้ดูโอเคเดี๋ยวเรารีบไปสืบกันดีกว่าครับเหมือนเดิมสืบหนึ่งข่าวแล้วกลับเลยง่ายๆครับดูทางด้วยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วเหรอใกล้แล้วครับอ่าสกุลถังอยู่ข้างหน้าครับเร็วๆรีบไป <laughs> คลิปยาวแล้วคลิปนี้ยาวหน่อยนะถ้าผมพูดวกไปวนมาผมขอโทษด้วยนะครับข้อมูลมันเยอะมากนะครับแต่ถ้าใครเข้าใจอ่ะมันจะไม่ยากนะครับจุดเริ่มต้นของการสืบสำนักก็คือรับ quest จากเจ้าสำนักนี่แหละนะครับพอรับ quest มาปุ๊บคุยกับเจ้าสำนักนะครับแล้วก็ให้เขาพาวามาที่สำนักที่เราจะสืบนะครับคุยกับ เอ พี ซี ผู้ติดต่อสายสืบเออมันใช้ว่าผู้ติดต่อสายสืบแล้วมันก็จะพาวาร์ปเข้ามาที่ใกล้ๆกับสำนักที่เราสืบก็เข้ามาสืบ เราสามารถลวงข่าวได้จากสิทธิ์ส่งข่าวสกุลถัง สิทธิ์ส่งข่าว สิทธิ์ส่งข้อมูล อะไรก็ตามนะครับ ที่มันไม่ใช่สิทธิ์ลาดตระเวนอ่ะ คือเราไม่สามารถขโมยข่าวจากสิทธิ์ลาดตระเวนได้นะครับ ที่เหลือทำได้หมด สิทธิ์เฝ้ายามก็ไม่ได้นะเนี่ย มันจะมีสิทธิ์เฝ้ายาม มีสิทธิ์ลาดตระเวน มีสิทธิ์ทำความสะอาด สิทธิ์เก็บของ พวกนี้เราสืบไม่ได้ เราได้เฉพาะแบบสิทธิ์ส่งข่าวหรือสิทธิ์ส่งข้อมูลนะครับ อ่ะ ก็กด skill หนึ่งปุ๊บ เรียบร้อย ง่ายไหม ง่าย ที่เหลือทำอะไร ตัดขาดที่ประจรฆ่าตัวตายมาเลยครับ เป็นไง อ่า ทำไงก็ได้ครับ ให้เรากลับสำนักให้เร็วที่สุดนะครับ จะ warp กลับสำนักก็ได้นะ ได้หมดนะครับ อย่างที่ผมพูดไปอ่ะ สืบหนึ่งข่าวจบ quest ได้เลยนะครับ ทำแบบนี้ ห้า ครั้งนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีเองก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า โอเค เราไปส่งข่าวนะ ป้ายทองมี ห้าเจ็ดสอง นะ ถ้าเราส่งข่าวนี่ปุ๊บ มันจะเป็น ห้าเจ็ดสี่ โอเค ไป ใช้วิชาตัวเบาหน่อย ผีเสื้อหลงดอกไม้ ว้าว มืดแล้วนะครับ โอเค มาถึงที่ครับ สองข่าว เรียบร้อยนะครับ นี่ไง ห้าเจ็ดสี่ แล้ว ส่วนส่วนยาดวงประทีปคืออันนี้นะครับ มันเป็นยาที่กินแล้วมันจะได้ค่าฝึกฝนเนาะ อ่ะ เนี่ย กินแล้วมันก็จะไปเข้าหลอดตรงนี้นะครับ ทีละเจ็ดร้อย น้อยนะ ผมบอกก่อน ไม่ต้องไปใส่ใจมาก ใส่ใจที่ป้ายทองนะครับ การสืบสำนักป้ายทองสำคัญมาก ป้ายทองสามารถเอาไปแลกวรยุทธ์ไปแลกนู่นนี่นั่น หรือทำอย่างอื่นได้นะครับ ควรจะทำทุกวันเลยนะฮะ ถ้าทำหนึ่งอาทิตย์นะครับ ไม่ขาดเลย เราจะได้ป้ายทองนะครับ อาทิตย์ละ หนึ่งร้อยสี่สิบ อันครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ผมมาทำให้ดู เอ่อ สืบให้ดูสองครั้ง หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจเนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็พิมพ์นะครับ คอมเมนต์ได้ หรือเข้ามาพูดคุยในไลน์ได้นะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเนาะ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย